สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะได้มาอยู่ที่โรงงานผลิตน้ำเต้าหู้โทฟูชิ อยากรู้ไหมว่ามันเด็ดยังไงตามมาเลยค่ะ เด็ดไปถึง 9 รสชาติกันเลยทีเดียวนะคะ กับรสแรกนะคะ รสจืด โอ้โห อันนี้นี่ใช้แทนนมสดกันได้เลย สามารถใส่ในกาแฟได้ด้วยนะ ต่อไปรสดั้งเดิมปรื๊บเลย ทั้งหมดนี้นะคะเป็นอาหารเจนะคะ สามารถนะคะ ถวายพระได้แล้วก็ให้ผู้สูงอายุทานได้นะคะ แล้วก็หวานน้อยนี่รสงาดำจ้า นี่ น้ำเต้าหู้รสใบเตยเคยกินกันหรือเปล่านะคะ ใช้ใบเตยสดนะคะ เมื่อกี้ตามเข้าไปดูในโรงงานมาแล้วนะคะ แต่ในเรื่องของกระบวนการผลิตที่ต้องสะอาดนะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถถ่ายทอดทุกขั้นตอนได้ อันนี้รสน้ำขิงเฮ้ยรสนี้นะคะ จัดว่าเด็ดมากนะคะ ช่วยนะคะในเรื่องของการบำรุงร่างกายด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอมขิงแบบหอมเวอร์มากเลยตัวนี้นะคะ เต้าหู้ขิงค่ะ ต่อไปเนี่ยเลยรสชาเขียวนะคะ ใช้ชาเขียวคุณภาพดีนะคะ โทฟูชินะคะ การันตีคุณภาพนะคะ เป็นของดีอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ รสชาไทยจ้า เคยกินไหมคะ เต้าหู้รสชาไทยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเจด้วย และยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นรสที่ 8รสโกโก้ น้ำเต้าหู้รสโกโก้เย็นๆชื่นใจ อันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ยังไม่หมดละจ้า นี่เลยกับ9รสชาตินะคะรสนมเย็นนะคะ น้ำเต้าหู้โทฟูชิ นี่เลยเด็ดที่สุดนะคะ9รสชาตินะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับนะคะ ของดีของเด็ดจังหวัดระยองค่ะ น้ำเต้าหู้โทฟูชิค่ะ